สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบห้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะ ออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ วันนี้ก็คงจะเข้าอีกเข้าอีกนะครับ เดิมบนด่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ อ่ามาฝากก็มาชมกันได้เลยนะครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาว วี ไอ พี ออกเวลา สามทุ่มครึ่งนะ เด่น สอง สาม สี่ เน้นที่ สอง นะครับ กับรอง สาม นะครับ ส่วน สี่ คือตัวรองนะครับ สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สอง สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ นะครับ อืม อืม อืมเห็นไหมครับ เห็นชัดไหม สองสามสี่นะ อ่า สองสามสี่ จดเอานะครับ จดเอานะ ตามนี้เลยครับ จดเลย อืม สองนะครับ สองเจ็ด สองเก้า สองห้านะครับ สามเจ็ด สามเก้า หกสามนะครับ ตามนี้นะ อ่าชวนชอบค่อยว่ากันนะครับ อ่า รูดนะครับ รูดสองกับสามเลยนะ สองกับสามเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดี เฮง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 ครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อืม พบกันใหม่พรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ